ค่ะวันนี้เราจะมาทำ ขนมรังผึ้งสูตรโบราณกันนะคะ ส่วนผสมนะคะ จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งสาลี มะพร้าวแล้วก็ข้าวโพดนะคะ เอาเรามาตวงแป้งกันเลยจ้ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ คือเราจะใช้ผลิตภัณฑ์อ่ะ มีขนาดเท่าไหร่ก็ได้ แต่เราจะใช้ประมาณหนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้แป้ง แป้งข้าวเหนียว ก็หนึ่งถ้วยเหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นแป้งสาลีค่ะ หนึ่งถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ ใครจะทำปริมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่สูตรของเราก็คือหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ คนแป้งให้เข้ากันนะคะ
ใส่สาม
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่ไข่ค่ะ
สามใบบอกอ่ะ
ใส่ไข่นะคะ ใส่สามใบค่ะ
เออ
ปริมาณหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราทำแป้งน้อยก็ใส่ประมาณสองใบ
อืม
คนให้เข้ากันค่ะ ไปนะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวหนึ่งเหมือนกันค่ะตาส่วน
อืม อืม
แต่ไม่ต้องใส่เยอะมาก
แล้วก็มีอะไรจะใส่อีก
ถ้าจะใส่ข้าวโพดเผือก
อืม
ใส่ไปได้เลยค่ะ
อืมอืม
มะพร้าวอ่อนก็ได้ค่ะ
อืม
แต่แนะนำหน่อยค่ะ ถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ เรา ต้องเอาเป็นมะพร้าวอ่อนที่เนื้อมันแข็งหน่อย เพราะว่าถ้าเนื้ออ่อนอ่ะ เวลาเราไปย่างอ่ะ
เละอ่ะเออ
มันจะเละ
อืม
ไม่น่ากินนะคะ
อืม
มะพร้าวนะคะ เราใส่เป็นสองนะคะ
พอไหม
คือแป้งอ่ะ อย่างละหนึ่ง มะพร้าวสอง
อืม
คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปหนึ่งถ้วย
สองถ้วย
แล้วก็
สองถ้วยอืม
อีกถ้วยเป็นสองถ้วยนะคะ
อืม
หัวกะตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งถ้วย เอาใส่ลงไป อ่า ในส่วนของน้ำตาลนะคะ ตามสูตรเราจะใส่แค่หนึ่งถ้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบหวาน
อืม
หรือชอบรสชาติที่มันเข้มขึ้นมานิดนึงก็สามารถเพิ่มได้
เพิ่มเออชิมแป้งได้นะ
ชิมชิมรสชาติของแป้งได้
อืม
อันนี้เราคนให้เข้ากันนะคะ
อืม
เพิ่มสีสันนะคะ ใส่ สีผสมอาหารลงไปนิดนึงค่ะ โอเค สีเหลืองนะคะ
อืม
โอเคค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
อืม
ใส่สีไปนิดนึงแล้วใช่ไหมคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ
อืม ใส่นี่ก่อนไหมนี่สิ
ใส่อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
อืมใส่นี่ก่อน
ให้มันเหลืองๆนะคะ
อืม
พอย่างมันจะดูน่ากิน เราจะใส่เป็นน้ำใบเตยอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่แล้วแต่ว่าวัตถุดิบที่เรามีนะคะ
อ่าอ่า
แต่นี่เราทำเป็นสูตรโบราณนะคะ ดั้งเดิมเลยจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็มามาย่างกันนะคะ
เมื่อสิบปี
มาดู
มา
ก่อนนะแม่ใกล้นะแม่นะ
กันค่ะ
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ เรามาเตรียมน้ำมันนะคะ น้ำมันนะคะ น้ำมันพืชค่ะ ผสมกับไข่ต้มไข่แดงอะค่ะ แล้วก็คนนิดนึงนะคะ เราไข่ขาวร้อนๆนะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปค่ะ ใส่แป้งลงไป
ไม่รู้
ตั้งพิมพ์ไม่รอแล้วใส่แป้งลงไปนะคะ เกลี่ยเกลี่ยให้เต็มนะคะ พริกมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
อืม
ดูน่ากินไหมคะ โอ้ เอาเอาพริกพริกพริกออกไปนัว
จ่ายแล้วไปนู่น
ตอนนี้นะคะ สุกแล้วจ้า น่ากินมากเลยค่ะ อ้าว ตอนนี้ขึ้นได้เลยจ้า
เดียวแต่ไม่อันดีถึงเนาะ
พร้อมทานแล้วนะจ้า
อ่าสวยมากจ้า
สวยมากน่ากินมากเลยนะคะ อย่าลืม
เยี่ย
อย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิป
โอ้ไม่ได้เอาไว้นู่มาหัน
กันอีกนะจ๊ะ
แม่ไม่ได้เอาใบตองมาเนาะ
นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ สวยน่าทาน จะทำกินทำขายก็ได้นะคะ เราจะลงคลิปอะไรอย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้